จับมารีวิวเพิ่มให้อีก 2 รุ่นนะครับผมกับสมาร์ทโฟนราคาประหยัด Nokia C1 แล้วก็ Nokia C2 บอกเลยว่าทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับราคาแค่ประมาณ 2,000 บาทเท่านั้นเอง อ้าวอะไรนะ Nokia C1 ไม่ถึง 2,000 เหรอ นี่ครับทีมงานทักมาแล้วนะครับผมว่า Nokia C1 เนี่ยราคาไม่ถึง 2,000 บาทครับอยู่ที่ 1,890 บาทครับแต่มาดูกันว่าทำไมมันถึงผลิตมาราคานี้ได้ เป็น Android ด้วยนะครับ นี่คือ Nokia C1 นะครับมือถือ Android Go Edition นะครับเป็น Android 9 ในกล่องมีอะไรให้บ้าง มีสายชาร์จ มีหม้อแปลงให้นะครับสำหรับตัว Nokia C1 แล้วก็ตัวเครื่องนะครับยังมาพร้อมกับ เฮ้ยเบามากเลยอ่ะ อ๋อ ยังไม่ได้ใส่แบต นี่ฝาหลังถอดได้ โอ้ทรงเป็นโนเกียจริงๆ เหมือนย้อนยุคกลับไปเมื่อสมัยเรายังเด็กๆยังหนุ่มๆ <laughs> นี่ครับ แล้วมีแบตให้ไหมอ๋อแบตอยู่นี่ นะ นี่ครับแบตเตอรี่ของ Nokia C1 นะครับความจุ 2,500 มิลลิแอมป์แล้วก็ เอามาทำการเสียบเข้าไปเลยเดี๋ยวมาเปิดเครื่องไปพร้อมๆกันนะครับ แกะตะกี้นี้ก็เปิดกันตอนนี้เลยละกัน อ๋อเดี๋ยวก่อนยังไม่เปิด ให้ดูนี่ก่อนด้านหลังตัวเครื่องก็จะมีช่องสำหรับใส่ซิมการ์ดนะครับมีนาโนซิมที่1ซิมที่2แล้วก็ช่องสำหรับเติมเมมนะครับใส่ micro SD เข้าไปตรงนี้ได้ด้วยชึบเดี๋ยวลองเสียบแบตเข้าไปเลยละกันปั๊บ ทำการเปิดเครื่องนะครับ นี่ ระหว่างที่เรามันบูตเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่ารอบตัวเครื่องมีอะไรบ้างนะครับสเปคของ Nokia C1 ตัวนี้นะฮะเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Android Go Edition นะสำหรับสเปคของ Nokia C1 ครับมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 5.45 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น Full Wide VGA นะครับ Nokia C1 ใช้ชิปเป็น MediaTek Quad Core 1.3 GHz นะครับแต่เขาไม่ได้บอกรหัสหรือว่ารุ่นมาว่าเป็นตัวไหน RAM 1 GB ROM 16 GB นะครับผมแล้วก็มาสำรวจรอบตัวเครื่องกันต่อนะฮะทางฝั่งซ้ายของจอภาพจะเป็นปุ่ม Google Assistant นะครับใช้เรียกแล้วก็สั่งการอีกฝั่งหนึ่งเป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงใช่ไหมด้านบนมีช่องสลับเสียบหูฟัง 3.5 ส่วนด้านล่างก็จะเป็นช่องสลับเสียบชาร์จ Micro USB กับไมโครโฟนนะครับลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีโลโก้โนเกียแล้วก็กล้องหลังความละเอียด5ล้านพิกเซลนะครับมี LED flash 1 ดวงแล้วก็ด้านหน้าก็จะมีกล้องหน้าตรงนี้ด้วยแล้วก็มีแฟลชกล้องหน้าด้วยนะ มีแฟลชทั้งกล้องหน้าและหลังความละเอียด5ล้านพิกเซลเช่นกันนะครับเปิดมาก็ เดี๋ยวล็อกอินเข้าไปก่อน let's go ภาษาไทย ตัวนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าใส่ได้2ซิมก็จริงแต่ว่าสำหรับ Nokia C1 เนี่ย จะรองรับการเชื่อมต่อแบบ 3G เท่านั้นนะครับส่วน Wi-Fi เนี่ยผมลองแล้วก็ทดสอบต่อ 2.4 GHz ได้นะฮะที่เราก็พัก Nokia C1 ไว้แป๊บหนึ่งระหว่างที่มันกำลัง set up อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดู Nokia C2 กันต่อมาต่อที่ Nokia C2 นะครับตัวนี้ 1,290 บาท รุ่นนี้ข้อแตกต่างคืออะไร มีหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นนะครับไซส์หน้าจอตัวนี้จะเป็น 5.7 นิ้ว ความละเอียด HD+ แบตเตอรี่เพิ่มความจุเป็น 2,800 มิลลิแอมป์นะ กล้องหน้าหลัง 5 ล้านเหมือนกันสำหรับ Nokia C2 นะครับ ก็มาพร้อมกับชิปของ Unisoc Quad Core เหมือนกัน 1.4 GHz นะครับ มาพร้อมกับ RAM 1 GB แล้วก็ ROM 16 GB นะครับ และก็มันรองรับ 4G นะตัวนี้ เอ้า หาที่แกะฝาหลังแป๊บหนึ่ง ตรงนี้เจอแล้ว งงอยู่ตั้งนานอ่ะ สามารถแกะฝาหลังได้เช่นเดียวกันครับ แบตถอดเปลี่ยนได้ แล้วก็มีการเจาะช่องใส่ซิมไว้เรียบร้อยนะครับ ซิม 1 ซิม 2 แล้วก็ micro SD อันนี้แบตเตอรี่ก็จะใหญ่กว่านิดหน่อยนะครับ เป็น 2,800 มิลลิแอมนะฟึบ นี่ มีอะไรอีกนะในนี้อ๋อตัวนี้จะมีแถมเคสมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหูฟัง สายชาร์จ ครบชุดเลย กลายเป็นว่า C1 นี่ของมาน้อยกว่าที่คิดไว้นะครับ ลองค้นอีกทีนึงดิ ไม่มีแล้วมีแค่นี้จริงๆนะครับ นี่นะครับ C2 เดี๋ยวเรามา เปิดเครื่องไปพร้อมกันเลยปั๊บข้างบนเป็นช่องฟัง 3.5 นะครับ ทางฝั่งซ้ายของจอเนี่ยเป็นปุ่ม Google Assistant นะครับ ด้านล่างจะมีแค่ไมโครโฟนกับช่องเสียบสายชาร์จ Micro USB ตึ้งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ลำโพงที่ด้านหลังเหมือนกันโลโก้โนเกียกล้องหลัง 5 ล้าน กล้องหน้า 5 ล้านนะครับ พร้อม LED flash ทางหน้าและหลัง เปิดเครื่องบูตมาเรียบร้อยนะครับสำหรับ Nokia C1 แล้วก็ C2 นี่นะครับ ดูไซส์ตัวเครื่องหน้าจอเป็นยังไงบ้าง ทั้ง 2 ตัวนี้ราคาแค่ประมาณ 2,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวแหละ ซึ่งถ้าพูดถึงตัวของ Android Go Edition นะครับ มันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวนะครับ ก็คืออย่างแรกด้วยความที่เป็น Android Go Edition เนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการทำงานลดขนาดของตัวแอป แล้วก็ System ซึ่งทำให้ตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ความจุ 16 GB เนี่ย Android Go ใช้พื้นที่ประมาณ4 กิกกว่าๆนะครับทำให้ในความจำภายในของ Nokia C1 กับ C2 เนี่ยเหลือพื้นที่ในการติดตั้งแอปต่างๆ นี่ประมาณ 11-12 GB เลยทีเดียวนะครับ และด้วยความที่ตัว Android Go Edition เองเนี่ยเน้นความที่เป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดออกมา ชิปเซตการประมวลผลเนี่ยก็อาจจะไม่แรงมาก แล้วก็ตัวเครื่องกับ Google Play เองเนี่ยก็จะแนะนำให้ลงแอปที่เป็นเวอร์ชันของ Android Go Edition คือจะเป็นพวกเวอร์ชัน Lite บ้างเป็นเวอร์ชัน Go บ้าง ที่ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่ แล้วก็ใช้การประมวลผลไม่เยอะนะครับ ถ้าเกิดลองดูตรงนี้เห็นว่ามีจะเป็น YouTube Go Google Go Gmail Go นะครับ แล้วก็มี Maps Go คือทุกตัวจะเป็น Go Edition หมดเลย เรียกว่าเปิดทำงานได้รวดเร็วบนเครื่องสเปคที่เป็นมือถือ Android Go แบบนี้ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ด้วยราคาของมันก็โอเคอยู่นะ กับความละเอียดหน้าจอ ผมมองว่าฝั่งของตัว Nokia C2 เนี่ยค่อนข้างจะครบเครื่องกว่า คือจอใหญ่กว่าด้วยและคมชัดกว่าด้วยนะครับ ความละเอียดเนี่ยเป็น HD Plus นะครับผม ซึ่งฝั่งตัว C1 เนี่ยลองดูแล้วมันจะมีเรื่องของพิกเซลให้เห็นอยู่บ้างพอสมควรนะครับ คือความคมชัดเนี่ยยังสู้ตัว C2 ไม่ได้ ชิป CPU ก็แรงกว่าด้วยนิดหน่อยนะครับสำหรับตัว C2 นะครับ นะแต่อย่างที่บอกไปแหละว่าด้วยความที่พอเป็น Android Go Edition ปั๊บเนี่ยมันก็จะเน้นแอปที่มีขนาดเล็กการประมวลผลไม่ยุ่งยาก ถ้าเกิดว่าจะเอาไปลงพวกเกมระดับความจุเป็นกิ๊กๆนั่นการประมวลผลสูงๆเนี่ยอันนี้ก็ไม่แนะนำดีกว่านะครับเรียกว่าเหมาะสำหรับไปใช้งานเป็นสมาร์ทโฟนทั่วไปเล่นโซเชียลต่างๆนะครับจริงๆเนี่ยตัวของ Android Go เขาออกแบบมาให้สำหรับคนที่แบบเริ่มหัดใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นเครื่องแรกๆด้วยนะครับซึ่งมันก็จะมี tool แล้วก็ตัวช่วยเหลือออกมามากมายครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราต้องการจะค้นหาภาพสิ่งต่างๆเนี่ยก็สามารถใช้ตัว Assistant เนี่ยคุยกับมันได้เลยแบบตึ้งอยากได้ภาพสวัสดีวันพุธ
ลองดูรูปภาพเหล่านี้
ไง ต้องบอกว่าตอนนี้ Google Assistant นะครับมารองรับการใช้งานด้วยการสั่งด้วยเสียงนี่โอเคมากๆแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดว่าบางคนเจอปัญหาที่แบบว่าพิมพ์ไม่ถนัดพิมพ์ช้าให้ Assistant ช่วยได้เลยแบบนี้ที่ผมพูดไปนะครับอยากได้ภาพสวัสดีวันพุธมันก็ list ให้เลยว่ามีภาพอะไรบ้าง ซึ่งเสร็จแล้วทำยังไงต่อเราก็กด เอาอันนี้ละกันนะดีวันพุธเราก็จะเจอรูปแบบนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถจะกดแชร์ไปได้เลยแล้วก็เลือกแชร์เลยว่าจะแชร์ไป Facebook จะแชร์ให้เพื่อนในกลุ่ม LINE ก็ได้นะครับอันนี้คือข้อดีของ Google Assistant นะครับถ้าเกิดใครไม่เคยลองใช้นะครับอยากจะทำให้ผู้ใหญ่นะครับญาติพี่น้องปู่ป้าน้าอาก็ใช้ได้ด้วยนะครับมันก็สะดวกกว่าในการพิมพ์เรากดปุ่มเดียวเลยบน Nokia C2 กดปั๊บ อยากกินซูชิ
ผลการค้นหานี้มาจากยูทูบ
เนี่ยก็จะมีพวกคลิป YouTube ที่เป็นเกี่ยวกับการกินซูชิเข้ามานะครับผมนี่หรือถ้าเกิดว่าอะไรดีอ่ะอยากดูรีวิว Nokia 9 PureView นี่มาแล้วมาแล้วนี่ก็ขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ Nokia 9 PureView เห็นไหม ก็คือใช้ Google Assistant เนี่ยสามารถพูดกันมาได้เลยถามอะไรก็ได้สั่งอะไรก็ได้นะครับวัดแถวๆนี้มีที่ไหนบ้าง
เจอสถานที่วัดสามสี่แห่งใกล้คุณ
เนี่ย ก็ขึ้นมาเลยว่าสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แถวๆบ้านเรามีอะไรบ้างหรือถ้าเกิดเราเดินทางไปในที่เราไม่คุ้นเคยนะครับไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานต่างจังหวัดปุ๊บ ขอร้านกาแฟแถวแถวจันทบุรี
ขอร้านกาแฟแถวแถวสามสี่แห่งใกล้เทศบาลเมืองจันทบุรี อำเภอเมืองจันทบุรี
เนี่ยมาหมดเลยโชว์หมดว่ามีร้านกาแฟที่จันทบุรีที่ไหนบ้างนะครับก็สามารถกดดูได้แล้วก็แตะปุ๊บไปลิงก์ต่อที่ Google Map Go นะครับแล้วก็สามารถจะนำทางไปร้านกาแฟได้เลยด้วยเนี่ยก็เป็นฟังก์ชันฟีเจอร์ของ Google Assistant นะครับที่บน Android Go ก็สามารถทำงานได้สบายๆนะครับซึ่งนี่ก็รวมถึงการใช้งานพวกโซเชียลต่างๆถ้าคุณจะใช้ Facebook ใช้ Line หรือว่าใช้ IG บน Nokia ทั้ง C1 แล้วก็ C2 เนี่ยสามารถทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าจะเอาไปเฮ้ยราคาถูกแบบนี้เป็น Android ด้วยซื้อไปเล่นเกมโอเคไหม ก็แนะนำว่าเล่นได้เฉพาะพวกเกม casual ทั่วไปนะครับวิ่งวิ่งกระโดดกระโดด puzzle ลับสมองอย่างเนี้ยยังโอเคอยู่แต่อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับจะเอาไปโหลดพวกเกมหนักๆเป็นกิ๊กเกมรถแข่งกราฟิกสวยๆเกมยิงกันเกม MOBA พวกนี้นะครับอันนี้คือไม่เชียร์เลยเพราะว่า CPU ของตัว Android Go Edition เนี่ยมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะมันเหมาะสำหรับการใช้เป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรก หรือว่าเป็นตัวเลือกสมาร์ทโฟนราคาประหยัดสำหรับใครหลายๆคนมากกว่า เพราะด้วยความที่ตอนนี้เนี่ย ซอฟต์แวร์ของ Google นะครับ ทั้ง Google Map Google Search หรือว่าการใช้งาน Assistant เนี่ยมันเข้ามาครอบคลุมแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของเราได้ค่อนข้างจะมากแล้วด้วยนะครับ พูดคุยถามอะไรก็ได้ เราก็เลยมีตัวเลือกสมาร์ทโฟนที่ฟังก์ชันฟีเจอร์เยอะและครบในราคาไม่แพงออกมา เป็น Android Go Edition นั่นเอง อันนี้ก็มาลองใช้งานให้ดูคร่าวๆนะครับว่า Nokia C1 กับ C2 เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวอย่างเรื่องของพวกภาพถ่ายและคลิปวิดีโอให้ดูด้วยนะครับผม แล้วก็พูดถึงฟังก์ชันฟีเจอร์กันไปแล้วมาดูเรื่องของกล้องกันบ้างตัวนี้กล้องหน้า 5 ล้าน กล้องหลัง 5 ล้าน มันถ่ายรูปอัพโซเชียลโอเคหรือเปล่าเผื่อซื้อให้คนที่บ้านใช้กันนะครับสำหรับตัวกล้องหน้าครับจากที่ลองเปิดมาครับกล้องหน้าถึงแม้ตอนเราขยับอาจจะดูแบบว่ามี delay บ้าง แต่ว่าก็พอเรากดปุ๊บก็เซฟปั๊บได้ทันทีเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องระวังเรื่องของถ้าเกิดถ่ายที่แสงน้อย แล้วขยับเร็วเกินไปเนี่ยก็จะมีอาการเบลอได้บ้างเหมือนกัน ถ้าเกิดว่าถ่ายแบบตัวทั่วไปแสงข้างนอกนะครับไปถ่ายกันตามวิวตามที่ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าคมชัดอยู่นะครับผมส่วนตัวกล้องหลัง5 ล้านพิกเซลก็เช่นกันนะครับถ้าเกิดว่าเจอแบบที่แสงน้อยในห้อง indoor ก็จะเจออาการที่แบบว่าภาพอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่ครับถ้าเกิดเอาไปถ่ายวิวทิวทัศน์ข้างนอก แสงดีๆเนี่ยภาพก็จะออกมาโอเคเลยนะครับแล้วก็ส่วนของฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆเท่าที่ลองดูนะครับกล้องหลังก็จะมีพวกฟีเจอร์ต่างๆครับ เช่นโหมด Beauty ก็เลือกปรับระดับได้นะครับ มีโหมด HDR เปิด LED Flash ส่วนโหมดการถ่ายวิดีโอนะครับของ Nokia C2 เนี่ยความละเอียดสูงสุดคือ 1080p ครับ เป็น Full HD นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นกล้องหน้าความละเอียดของวิดีโอจะอยู่ที่ 720p เท่านั้นนะครับ HD สำหรับ Nokia C1 บ้างเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่าตัวเซ็นเซอร์กล้องเนี่ยเพราะจากที่ลองเปิดมาแล้วก็สีสันแสงก็ใกล้เคียงกันนะครับผม แต่ว่า Nokia C1 จะได้กว่าตรงที่การถ่ายวิดีโอทั้งกล้องหน้าและหลังเนี่ยจะสูงสุดที่ความละเอียด HD 720p เท่านั้นครับ ว่าเราก็ไปลองดูตัวอย่างภาพ sample แล้วก็คลิปวิดีโอจาก Nokia C1 และ C2 กันเลยครับ
นี่เป็นวิดีโอจากกล้องหน้าของ Nokia C1 นะครับ ถ้าเกิดเสียงมันจะอื้อนิดนึงก็คือผมปิดมาสอยู่นะครับแป๊บนึงแล้วกันนะ test test นะครับ นี่คือเสียงปกตินะครับ ตัวนี้ก็เป็นของ C1 นะครับผมลองดูว่าเป็นยังไงบ้าง คือตัวสเปคมันก็ปรับอะไรไม่ได้เยอะนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกล้องหลังกันต่อเลยแล้วกันเนาะ ส่วนนี้เป็นวิดีโอจากกล้องหลังนะครับ ลองเช็คกันดูว่าภาพเพิ่มเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็คงตามสเปคตามราคานะครับผมในเรื่องของสีสัน ความสว่างผมแล้วก็รายละเอียดของภาพด้วยนะครับผมอันนี้เป็นวิดีโอกล้องหลังจาก Nokia C1 ครับ สวัสดีครับผมอันนี้เป็นวิดีโอจากกล้องหน้าของ Nokia C2 นะครับผมลองเช็คดูว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเกิดมันอื้อนึงแปลว่าผมใส่แมสอยู่นะฮะ ความละเอียดก็จะ 720p นะครับสำหรับตัวกล้องหน้า เดี๋ยวไปดูกล้องหลังต่อโอ้แมสนี่ใส่มือเดียวก็ลำบาก กล้องหลังต่อแล้วกันนะครับสำหรับกล้องหลังของ C2 เนี่ยถ่ายได้ที่ 1080p Full HD นะครับผมเรื่องของ สีสันรายละเอียดเป็นไงบ้างเรามาชมกันเลยนะครับ นี่ นะฮะท้องฟ้า contrast นะครับ ย้อนแสงบ้างอะไรบ้าง นะครับ มี ระยะใกล้นิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็มี โฟกัสอะไรเข้ากันได้บ้างอยู่เหมือนกันนะครับ
ก็ต้องบอกว่า Nokia C1 แล้วก็ C2 นะครับเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกสำหรับใครหลายๆคน หรือว่าใครที่แบบอยากจะมีเครื่องสำรองเครื่องที่ 2 ที่ราคาไม่แพงนักนะครับก็ได้ Android ไปใช้งานแล้วสำหรับ Nokia C1 อันนี้ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องของการใช้งานที่รองรับแค่ 3G เท่านั้นนะครับซึ่งตัวนี้ก็มาพร้อมกับราคา 1,890 บาท ใช้งานได้ 2 ซิมนะเติมเมมได้ ส่วนฝั่งของ Nokia C2 นะครับอันนี้ครบเครื่องกว่าขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเพิ่มเงินไป 400 นะครับ แต่จอใหญ่ขึ้นนะเป็น 5.7 นิ้ว ความละเอียดเป็น HD Plus รองรับ 4G ด้วยนะครับ ตัวนี้ 2,290 บาทนะครับ แถมอุปกรณ์ในกล่องแม่งมาครบกว่า มีทั้งหูฟัง มีทั้งเคสให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจนะครับ ตอนนี้ทั้ง Nokia C1 แล้วก็ C2 เนี่ยมีวางขายแล้วนะครับ ลองไปเช็คดูที่หน้าเพจของ Facebook Nokia ได้นะครับผม หรือว่าถ้าเกิดอยากจะซื้อเลย ก็ลองกดไปเช็คดูได้นะครับ มันจะมี Nokia Store อยู่ทั้งบน Shopee Lazada แล้วก็ JD Central ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่ารอบนี้นะครับ ทาง Nokia หยิบเอาสมาร์ทโฟนทางเลือกที่ราคาประหยัดสุดๆนะครับ เรียกว่าประมาณแค่ 2,000 บาทเองก็สามารถจะมี Android ไปใช้กันแล้วนะฮะด้วยราคาของมันก็ยังถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับการเอาไปใช้งานแบบเป็นเครื่องสำรอง หรือว่าซื้อไปใช้เป็นตัวแชร์เน็ตนะครับผ่านซิมตั้งเป็นไฟ hotspot ก็ได้ ใครสนใจอยากลองก็ไปหาไปซื้อมาลองกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง droidsans ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้ว เทปหน้าต่อไปจะมีมือถือราคาถูกมาอีกไหม มีแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ